จากปรากฏการณ์เอลนีโญ นอกจากจะทำให้อุณหภูมิโลกสูงขึ้น ยังส่งผลกระทบกับการระเหยของน้ำในอ่างเก็บน้ำ เกิดปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และโรคภัยต่างๆ ขณะเดียวกันจากงานวิจัยของผู้เชี่ยวชาญคาดการณ์ว่า ปรากฏการณ์เอลนีโญจะเกิดขึ้นอีก สาม ครั้งในอีก ห้า ปีข้างหน้า คือปลายปีนี้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โดยรองศาสตราจารย์เสรีสุภราทิต ผู้อำนวยการศูนย์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและภัยพิบัติมหาวิทยาลัยรังสิตกล่าวว่า หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องเตรียมมาตรการป้องกัน และแก้ไขปัญหาทั้งระบบ โดยเฉพาะการบริหารจัดการน้ำให้เพียงพอและไม่ส่งผลกระทบต่อประชาชน
มีงานวิจัยโดยผู้เชี่ยวชาญจาก ไอ พี ซี เนี่ยเขาคาดการณ์ว่าเอลนีโญภายใน ห้า ปีข้างหน้าจะมา สาม ครั้ง ปลายปีนี้แล้วก็ปี หกแปด แล้วก็ปี เจ็ดสิบ นั่นหมายความว่าพอปีหน้าตอนจะช่วงฝนมันอาจจะมีฝนบ้าง แต่พอปีหกแปดจะเจอเอลนีโญอีกยอดหนึ่ง ถ้าฝนไม่ดีมันก็กระทบ หกเก้า นั่นคือยอดที่สองที่จะตามมานะครับ ยอดที่สามก็คือไปปี เจ็ดสิบ ฝนอาจจะมาบ้าง พอได้น้ำบ้าง แต่ก็จะไปกระทบกับ เจ็ดหนึ่งเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเรื่องของการบริหารจัดการ เราไม่สามารถจะเก็บน้ำในอ่างแล้วใช้ปีนั้นหมด แล้วปีหน้าค่อยว่ากันหรือมารอฝนนั้นขณะนี้ไปไม่ได้แล้ว ด้วยสภาพอากาศแปรปรวนแบบเอลนีโญเนี่ย ท่านต้องบริหารน้ำหนึ่งปีแล้วใช้สามปี กลับมาพลิกการบริหารจัดการน้ำทั้งหมดเลย
อย่างไรก็ตามขณะนี้ประเทศไทยเข้าสู่ปรากฏการณ์เอลนีโญแล้ว จะเห็นได้ชัดจากค่าฝนเฉลี่ยในปีนี้น้อยกว่าค่าปกติ อาจส่งผลกระทบยาวไปถึงปีหน้า โดยเฉพาะในช่วง หก เดือนแรก จึงจำเป็นต้องวางแผนบริหารจัดการน้ำให้สอดคล้องกับปริมาณน้ำต้นทุนที่มีอยู่ ด้านนายประพิษจันมาอธิบดีกรมชลประทานกล่าวว่า แม้จะอยู่ในช่วงสถานการณ์เอลนีโญดังนั้นเพื่อเตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์น้ำหลากและภัยแล้งที่อาจจะเกิดขึ้น จึงกำชับโครงการชลประทาน โครงการก่อสร้าง สำนักเครื่องจักรกลโดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มเจ้าพระยา ที่เป็นจุดรองรับน้ำจากทางตอนบน ให้เฝ้าระวังติดตามสภาพอากาศจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิด พร้อมนำข้อมูลมาวิเคราะห์ในการบริหารจัดการน้ำให้ครอบคลุมทั้งสองมิติสอดคล้องกับสถานการณ์ร่วมกันบริหารจัดการน้ำระหว่างพื้นที่ ประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนถึงสถานการณ์น้ำ ให้ประชาชนรับทราบอย่างต่อเนื่อง เพื่อลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับเกษตรกรและประชาชนให้ได้มากที่สุด พนิษฐ์นาถขวัญแสนสุข รายงาน